ยินดีต้อนรับเหล่านักล่าทุกท่านเข้าสู่ Game's On ชาแนลวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูวิธีการเล่น Insect Glaive ขั้นพื้นฐานจากตัวเกมเวอร์ชัน beta ของ Monster Hunter Wilds กัน ใน Monster Hunter Wilds มีอาวุธให้เหล่านักล่าเลือกใช้ด้วยกัน 14 ประเภท ซึ่ง Insect Glaive หรือที่เหล่านักล่าชาวไทยเราเรียกกันว่าพลองแมลง ถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีความโดดเด่น จากการใช้อาวุธของเราฟาดฟันศัตรูไปพร้อมกับกลไกการใช้แมลงส่งออกไปโจมตีและดูดสารสกัดจากมอนสเตอร์ ซึ่งสารสกัดจากมอนสเตอร์ที่เราได้รับจะช่วย buff ให้กับเหล่า hunter ด้วย อีกทั้งการต่อสู้ด้วยพลองแมลงยังมีลูกเล่นที่ทำให้นักล่าบินฟาดฟันศัตรูกลางอากาศได้อย่างคล่องแคล่ว และถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นที่แตกต่างจากอาวุธชนิดอื่น ที่แม้ในตัวเกมเวอร์ชัน beta การบินกลางอากาศอาจจะยังไม่พลิ้วมากนัก แต่จากข้อมูลล่าสุดและวิดีโอที่ปล่อยออกมาของสื่อเกมหลายเจ้าทั่วโลกก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในเกมตัวเต็มนั้นจะมีการปรับเรื่องของคอมโบกลางอากาศให้ดีกว่าใน beta อย่างแน่นอน ส่วนในหัวข้อของกลไกหลักในการเล่นพลองแมลง เราจะมาพูดถึงการควบคุม2ส่วนหลักของอาวุธชิ้นนี้อย่างพลองและแมลงกันครับ สำหรับพลองถือเป็นอาวุธที่ใช้โจมตีศัตรูและช่วยให้ผู้เล่นกระโดดฟาดฟันมอนสเตอร์กลางอากาศได้อย่างพริ้วไหว การโจมตีพื้นฐานของพลองเมื่ออยู่บนพื้นจะมีการฟาดฟันที่รวดเร็ว สามารถควบคุมทิศทางการเคลื่อนไหวเพื่อฟาดฟันไปยังทิศทางที่ต้องการได้ และสามารถต่อยอดไปเป็นคอมโบกลางอากาศได้ด้วย อีกกลไกหลักที่สำคัญของพลองแมลงก็คือ Kinsect หรือเข้าใจง่ายๆว่าคือแมลงนี่แหละครับ ซึ่งเหล่านักล่าสามารถควบคุมส่งตัวแมลงออกไปโจมตี พร้อมกับดูดสารสกัดจากตัวมอนสเตอร์เพื่อรับ buff ได้ โดยการเก็บสารสกัดสามารถดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องได้จากเกจและสัญลักษณ์ที่อยู่ทางซ้ายมือของหน้าจอ ใต้เกจความคมของอาวุธ สัญลักษณ์เหล่านี้แบ่งออกเป็น 3 ส่วนประกอบไปด้วยสัญลักษณ์ตัวแมลงที่บ่งบอกว่าตอนนี้แมลงที่เราส่งออกไปดูดสารสกัดสีอะไรไว้อยู่บ้าง โดยสารสกัดจากตัวมอนสเตอร์จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สี ประกอบไปด้วยสีแดง สีขาว สีส้ม และสีเขียว ซึ่งมอนสเตอร์แต่ละตัวก็จะมีตำแหน่งในการเก็บสารสกัดที่แตกต่างกันออกไป สารสกัดที่แมลงเก็บมาได้นั้น จะยังไม่ส่งผล buff ให้แก่ผู้เล่นจนกว่าผู้เล่นจะกดเรียกคืนแมลงกลับมาที่ตัวเราก่อน เพราะฉะนั้นถ้าส่งแมลงไปเก็บสารสกัดแล้ว ก็อย่าลืมเรียกแมลงกลับมาหาตัวเราเพื่อรับ buff แต่ละสีด้วยนะครับ ถัดมาทางขวามือคือสัญลักษณ์แสดงค่าพลังกายหรือค่า stamina ของแมลง โดยการส่งแมลงบินออกไปโจมตี หรือการที่เราคอยกดควบคุม ให้แมลงบินไปมาเพื่อเก็บสารสกัดจากตัวมอนสเตอร์นั้น จะต้องใช้พลังกายของแมลงด้วย หากค่าพลังกายของแมลงหมด มันก็จะไม่ฟังคำสั่งเรา และบินพุ่งตรงกลับเข้ามาหาเราทันทีเพื่อพักเหนื่อยครับ และสุดท้ายคือบริเวณสัญลักษณ์ที่เป็นตัวเลข 1 2 3 ตัวเลขและสีบริเวณนี้จะขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราส่งแมลงไปดูดสารสกัดจากตัวมอนสเตอร์ และเราก็เรียกคืนแมลงให้กลับมาหาเราเรียบร้อยแล้ว โดยสารสกัดสีแดงจะมีผลทำให้การโจมตีด้วยปุ่มวงกลม สามารถกดชาร์จได้ สารสกัดสีขาวจะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และเพิ่มระยะให้เรากระโดดลอยตัวได้สูงขึ้นกว่าเดิม สารสกัดสีส้มจะทำให้เราได้รับ skill flinch ฟรีหรือ skill ที่ช่วยป้องกันในการโดนตีกระตุกนั่นเองครับ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดสีเขียวด้วย แต่ว่าสารสกัดสีเขียวเนี่ยจะไม่ได้ buff อะไรให้กับผู้เล่น ทำให้ไม่มีตัวเลขเขียนกำกับไว้ในส่วนนี้ครับ โดยเมื่อแมลงของเราเก็บสารสกัดสีเขียวและเรียกคืนมาที่ตัวได้แล้ว สารสกัดสีเขียวนี้จะทำหน้าที่ฟื้นฟูพลังชีวิตให้แก่ผู้เล่นทันที เมื่อสัญลักษณ์ตัวเลข 1 2 3 เหล่านี้เกิดการกระพริบรัวๆ จะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่า buff แต่ละสีใกล้หมดเวลาแล้ว ถึงเวลาที่เราจะต้องเตรียมตัว ส่งแมลงออกไปเก็บสารสกัดใหม่อีกรอบ ถัดจากเรื่องสัญลักษณ์ต่างๆของพลองแมลงแล้ว ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับแมลงอีกสักเล็กน้อย โดยในบางครั้งที่ผู้เล่นออกคอมโบโจมตี อาวุธพลองของเราจะป้ายผงบางอย่างไว้ที่ตัว monster ซึ่งเมื่อเกิดผงเหล่านี้ขึ้นมาแล้ว แมลงของเราจะบินเข้าไปโจมตีณจุดที่มีผงโปรยเอาไว้ เมื่อแมลงโจมตี ผงเหล่านี้ก็จะกระจายตัวออก เกิดเป็นเอฟเฟกต์ตามที่เขียนระบุไว้ในคำอธิบายของแมลง ซึ่งเอฟเฟกต์เหล่านี้ก็มีหลายแบบ แต่ในตัว beta จะมีให้เราเล่นอยู่ 2 แบบตัวหนึ่งจะมีผงแบบ poison หรือผงพิษ อีกตัวหนึ่งจะเป็นผงแบบ Recovery หรือผงที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต โดยผงเหล่านี้ที่โปรยไว้รอบตัว monster นั้น ก็จะทำหน้าที่ตามที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เลย หาก monster มีผงฟื้นฟูลอยอยู่รอบตัว เมื่อเราเดินเข้าไปโจมตีผงเหล่านี้ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเรา หรือหากเป็นผงพิษ เมื่อเราโจมตีก็จะค่อยๆทำให้ monster สะสมสถานะในการติดพิษเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆผมขอจบคลาสเรียนเบื้องต้นไว้เท่านี้ก่อนละกัน ไว้เกมเต็มออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมรวบรวมข้อมูลให้อีกที ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง buff อยู่นานแค่ไหน แมลงแต่ละตัวมีความช้ามีความเร็วอะไรยังไงบ้าง แล้วความเร็วนี้มันส่งผลอะไรยังไง แถมแมลงบางตัวยังมีท่าของมันอีก แล้วแมลงก็ยังมีประเภทในการโจมตีอีก แมลงบางประเภทก็ช่วย stun ได้ดี แมลงบางประเภทก็ช่วยตัดชิ้นส่วน monster ได้ดี และก็ยังมีเรื่องอื่นๆที่สามารถพูดถึงได้อยู่อีกด้วยครับ แต่ไว้เดี๋ยวมาพูดคุยกันอีกครั้งตอนตัวเกมเต็มออกแล้วกัน ก่อนเข้าเรื่องคอมโบของพลองแมลงใน Beta Test ของภาค Wilds ที่ผมชอบใช้อยู่บ่อยๆ ผมจะขอมาแนะนำการตั้งค่าสำหรับผู้เล่นที่ใช้จอยหรือ controller แบบผม ใครจะไม่ทำตามก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ เอาที่ตัวเองถนัดเลย โดยการตั้งค่าของผมคือแนะนำให้ไปที่การตั้งค่าภายในเกมผ่าน option จากนั้นเลือกหัวข้อ Control เลื่อนหาหัวข้อที่เขียนว่า Aim ทับ Focus Mode Control แล้วเปลี่ยนการตั้งค่าให้กลายเป็น Toggle Mode ครับผม โดยการตั้งค่านี้จะเป็นการเปลี่ยนให้การเข้าสู่ Focus Mode เราไม่ต้องกดปุ่ม L2 ค้างไว้ แต่จะเป็นการกดแตะปุ่ม L2 เพื่อเปิดหรือปิดใช้งาน Focus Mode แทน ถ้าใครไม่ถนัดแบบนี้จะไม่ทำตามก็ได้นะ แต่ที่ผมเปลี่ยนเป็นแบบนี้เพราะว่าพลองแมลงเป็นอาวุธที่ต้องกดหลายปุ่มพร้อมกัน คอมโบของพลองแมลงเนี่ยจะทำให้มือเราพันละวันไปหมดเลยตอนเล่นครับ ส่วนตัวแล้วพอผมเปลี่ยนการตั้งค่าเป็นแบบนี้แล้วเล่นง่ายขึ้นเยอะเลย ยังไงเพื่อนๆก็ลองปรับตั้งค่าตามแบบที่ตัวเองถนัดดูได้เลยนะครับผม คราวนี้เราไปเข้าเรื่องคอมโบของพลองแมลงกันบ้างดีกว่า โดยเริ่มแรกของการเล่นพลองแมลง เราจะต้องส่งแมลงออกไปเก็บสารสกัดจากตัวมอนสเตอร์ก่อน ผมแนะนำว่าเราควรที่จะต้องเก็บสารสกัดให้ครบ 3 สี เพื่อรีดประสิทธิภาพในการสร้าง damage ของพลองแมลงออกมาให้ดีที่สุด โดยการเก็บสารสกัดเบื้องต้นสามารถทำได้ด้วยกันดังนี้ กด R2 ค้างไว้เพื่อเล็งพลองแมลงไปยังตำแหน่งที่ต้องการส่งแมลงออกไป โดยหากเราสังเกตดีๆ ตรงบริเวณใต้ศูนย์เล็ง จะมีสีและหมายเลขปรากฏขึ้นมาอยู่ สีและเลขเหล่านี้จะเป็นการบอกว่าตำแหน่งที่เราเล็งอยู่นั้น เมื่อส่งแมลงออกไปจะเก็บสารสกัดสีอะไรมา เมื่อเล็งได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็ให้กดปุ่มสามเหลี่ยม เพื่อส่งแมลงออกไปเก็บสารสกัดได้เลย โดยเมื่อแมลงทำการเก็บสารสกัดตามที่เราต้องการมาแล้ว ให้กดปุ่มวงกลมเพื่อเรียกแมลงคืนกลับมา ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเก็บสารสกัดได้ครบทั้ง3สีครับ วิธีที่ 2 กดปุ่ม R2 ค้างไว้เพื่อเล็ง จากนั้นกดปุ่มสามเหลี่ยมค้างไว้เพื่อชาร์จแมลง ชาร์จจนบริเวณปลายพลองแมลงของเราเรืองแสงสีขาว จากนั้นปล่อยปุ่มสามเหลี่ยมเพื่อส่งแมลงพุ่งเข้าใส่มอนสเตอร์อย่างทะลุทะลวง แมลงจะคอยเก็บสารสกัดตามชิ้นส่วนมอนสเตอร์ที่มันบินทะลุไป เมื่อเก็บสะสม buff ได้แล้วก็อย่าลืมกดวงกลมเพื่อเรียกแมลงกลับคืนมาที่ตัวเราด้วย วิธีที่ 3 กดปุ่ม R2 ในระยะประชิดเพื่อฟันมอนสเตอร์ การฟันนี้จะทำให้แมลงของเราบินไปดูดสารสกัดจากตัวมอนสเตอร์ตามตำแหน่งที่เราฟันไป ถ้าเก็บสารสกัดได้เรียบร้อยแล้วก็กดวงกลมเพื่อเรียกแมลงกลับคืนมาที่ตัวเราได้เลย วิธีที่ 4 กดปุ่ม L2 เพื่อเข้าสู่ Focus Mode จากนั้นโจมตีใส่มอนสเตอร์ แมลงจะดูดสารสกัดตามจุดที่เราโจมตีโดน โดยเมื่อจบคอมโบแล้วแมลงก็จะบินกลับมาหาเราเองครับ วิธีที่ 5 ในกรณีที่มอนสเตอร์มีบาดแผลอยู่ที่ตัว ให้เรากดปุ่ม L2 เพื่อเข้าสู่ Focus Mode จากนั้นกด R1 โจมตีบาดแผลของมอนสเตอร์ จะเกิดเป็นกระบวนท่าที่ทำให้เราสามารถเก็บสารสกัดครบ 3 สีได้เลย โดยเมื่อจบคอมโบแล้วแมลงก็จะบินกลับมาหาเราเองครับ วิธีส่งแมลงไปเก็บสารสกัดขอแนะนำแบบเบื้องต้นไว้ 5 วิธีนี้ก่อนละกัน อย่าลืมคอยหมั่นเช็คสัญลักษณ์ทางซ้ายมือด้วยว่า buff ใกล้หมดเวลาแล้วหรือยัง ถ้า buff หมดเวลาแล้วก็ให้รีบเก็บสารสกัดใหม่ได้เลย ต่อไปเรามาพูดถึงคอมโบพื้นฐานของการฟาดฟันหลังจากที่ได้รับ buff สารสกัดครบ 3 สีกันแล้วดีกว่า เริ่มจากคอมโบพื้นฐานด้วยปุ่มสามเหลี่ยม เราสามารถกดปุ่มสามเหลี่ยมติดต่อกันได้สูงสุด 3 ครั้ง คอมโบพื้นฐานถัดมาปุ่มวงกลม โดยเราสามารถกดปุ่มวงกลมติดต่อกันได้สูงสุด 2 ครั้ง ซึ่งคอมโบพื้นฐานทั้งจากปุ่มวงกลมและปุ่มสามเหลี่ยมนั้นต้องหมายเหตุไว้ด้วยว่าการกดเคลื่อนที่ก่อนกดปุ่มต่างๆจะออกเป็นท่าโจมตีที่แตกต่างกันออกไปด้วย เช่นการเคลื่อนที่ก่อนเริ่มคอมโบหากเรายังคงกดเคลื่อนที่ค้างไว้เมื่อโจมตีครั้งแรกจะออกเป็นท่าพุ่งเข้าไปแทงมอนสเตอร์ หรือการกดเคลื่อนที่ไปด้านข้างในบางท่าก็จะออกเป็นท่าฟันตวัดไปด้านข้างด้วย หรือการกดเคลื่อนที่มาด้านหลังก็สามารถออกเป็นท่าฟันตวัดกลับหลังในบางท่าได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆจะออกคอมโบท่าไหนทำให้แน่ใจก่อนนะว่าเราจะเคลื่อนที่หรือว่าจะหยุดอยู่กับที่แล้วค่อยกดปุ่มออกคอมโบไปตามที่ต้องการครับ ท่าพื้นฐานต่อไปคือท่าการกดวงกลมค้างไว้เพื่อชาร์จจากนั้นปล่อยปุ่มวงกลมเพื่อปล่อยท่าม้วนตัวฟาดฟันท่านี้ถือเป็นท่าหลักที่เราจะได้ใช้กันอยู่บ่อยๆด้วยครับ โดยถ้าสังเกตดีๆการชาร์จจะมี2ขั้นอาจจะดูยากหน่อยเพราะว่าทั้ง2ขั้นนี้เป็นสีแดงเหมือนกันเลยโดยทั้ง2ขั้นนี้จะออกท่าเดียวกันแต่ว่าจะต่างกันในแง่ของการสร้างความเสียหายโดยเราสามารถกดปุ่มวงกลมชาร์จได้เมื่อเรามี buff สารสกัดสีแดงเท่านั้นนะครับส่วนตัวผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ควรชาร์จท่านี้ให้ถึงขั้นที่2ไปเลยก็จะได้ damage ที่แรงกว่าครับผม นอกจากนี้การกดท่าปุ่มวงกลมค้างไว้แล้วปล่อยเมื่อเราปล่อยปุ่มวงกลมแล้วจะเกิดเป็นคอมโบฟาดฟันในระหว่างที่กำลังเกิดการฟาดฟันโดยอัตโนมัติอยู่นั้นเราสามารถกดปุ่ม L2 เพื่อเข้าสู่ Focus Mode แล้วกดปุ่มวงกลมหลังจบท่าฟาดฟันเพื่อต่อคอมโบให้ออกเป็นท่าใหญ่ปิดท้ายคอมโบได้ด้วย โดยท่าใหญ่นี้มีชื่อเรียกว่า Rising Spiral Slash เราสามารถโจมตีด้วยท่านี้ได้ก็ต่อเมื่อเรามี buff ครบ3สี เมื่อใช้ท่าใหญ่นี้แล้วเราจะสูญเสีย buff ทั้งหมดไปชั่วขณะและเมื่อเกิดการฟาดฟันม้วนตัวลอยขึ้นกลางอากาศเราก็จะได้รับ buff บางส่วนคืนมาตามตำแหน่งที่เราฟันโดน monster ถ้าโชคดีเราก็อาจจะได้ buff กลับคืนมาเลยทีเดียว3สีแต่ในหลายๆ ครั้งตำแหน่งที่เราฟาดฟันก็ทำให้เราไม่ได้ buff ครบทุกสีเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเตรียมใจว่าหลังจากใช้ท่าใหญ่แล้วหาเวลาเตรียมส่งแมลงออกไปเก็บสารสกัดที่ขาดอยู่ไว้ด้วยนะครับ ซึ่งหลังจากใช้ท่าใหญ่ที่ว่าไปแล้วช่วงจบคอมโบตอนลอยอยู่กลางอากาศเราสามารถกดปุ่มอื่นๆเพื่อต่อคอมโบเพิ่มเติมได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มสามเหลี่ยมหรือวงกลมเพื่อฟันมอนสเตอร์ หรือการกดปุ่ม R2 หรือไม่ก็ R1 และ R2 พร้อมกันเพื่อโจมตีพร้อมกับส่งแมลงไปเก็บสารสกัด ทีนี้ก็มาเข้าเรื่องคอมโบที่ผมใช้บ่อยๆกันบ้างดีกว่าคอมโบแรกกดสามเหลี่ยม2ครั้งตามด้วยวงกลม1ครั้งคอมโบนี้สามารถใช้แบบวนลูปไปเรื่อยๆได้ด้วยครับ คอมโบต่อมาคือการกดสามเหลี่ยม3ครั้งตามด้วยวงกลม1ครั้ง คอมโบต่อมากดวงกลมค้างไว้ในขณะเดียวกันก็ให้กดคอมโบปุ่มสามเหลี่ยมโจมตีไปด้วยพอฟันคอมโบด้วยปุ่มสามเหลี่ยมจนพอใจแล้วก็สามารถปล่อยปุ่มวงกลมเพื่อฟาดฟันศัตรูได้เลย และก็อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าคอมโบที่เกี่ยวข้องกับการกดปุ่มวงกลมค้างไว้ทั้งหมดเราสามารถปิดคอมโบด้วยท่าใหญ่ได้โดยหลังจากการกดคอมโบปุ่มวงกลมค้างไว้แล้วปล่อยเพื่อโจมตีเป็นท่าม้วนตัวฟาดฟันในระหว่างที่เกิดการฟาดฟันโดยอัตโนมัติอยู่นี้ให้เรากดปุ่ม L2 เข้าสู่ Focus Mode จากนั้นรอกดปุ่มวงกลมเพื่อปล่อยท่าใหญ่ใส่มอนสเตอร์ได้เลยครับ หรือถ้าจะให้ง่ายขึ้นเพื่อนๆจะกด L2 เพื่อเข้าสู่ Focus Mode ทิ้งไว้ตั้งแต่แรกก็ได้เลย ต่อไปคือวิธีดีดตัวขึ้นกลางอากาศให้กดปุ่ม R2 และกากบาทพร้อมกันจากนั้นกดสามเหลี่ยมหรือวงกลมเพื่อปล่อยการโจมตีกลางอากาศหรือจะกดปุ่มกากบาทเพื่อพุ่งหนีจากการโจมตีของมอนสเตอร์ก็ได้ ส่วนคอมโบกลางอากาศที่ผมใช้บ่อยๆจะมีดังนี้กดปุ่มวงกลมค้างไว้จากนั้นกดปุ่ม R2 และกากบาทพร้อมกันเพื่อดีดตัวขึ้นก็สามารถปล่อยปุ่มวงกลมขณะอยู่กลางอากาศได้เลยท่านี้ก็จะออกเป็นท่าพุ่งลงและฟาดฟันศัตรู หรือหากใครคิดว่าวิธีเมื่อกี้กดยากไปจะลองกดเป็นปุ่ม R2 และกากบาทพร้อมกันเพื่อดีดตัวขึ้นไปก่อนในจังหวะที่กำลังลอยตัวขึ้นไปอยู่ก็ค่อยกดปุ่มวงกลมค้างไว้จากนั้นถ้าใกล้จะตกถึงพื้นก็ค่อยปล่อยปุ่มวงกลมก็ได้ครับ โดยท่ากลางอากาศทั้งหมดที่ว่าไปก่อนหน้านี้เราสามารถเอามาผสมรวมกันได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นการกดปุ่มวงกลมค้างไว้จากนั้นกดปุ่ม R2 และกากบาทพร้อมกันเพื่อดีดตัวขึ้นจากนั้นกดกากบาท1ครั้งเพื่อพุ่งไปยังทิศทางที่ต้องการตามด้วยปุ่มสามเหลี่ยมเพื่อฟันศัตรูจากกลางอากาศจากนั้นปล่อยปุ่มวงกลมขณะอยู่กลางอากาศได้เลย จะเห็นได้ว่าทุกปุ่มสามารถเอามาผสมคอมโบกันได้หมดเลยหรือจะสามารถลดทอนให้เหลือแค่ขั้นตอนสั้นๆก็ได้เช่นกัน และจากคอมโบลอยกลางอากาศที่กล่าวไปก่อนหน้านี้เราสามารถกดปุ่ม L2 เข้าสู่ Focus Mode ตามด้วยวงกลมเพื่อออกท่าใหญ่ปิดท้ายคอมโบได้ด้วยครับ หรือจะเข้าสู่ Focus Mode ทิ้งไว้ตั้งแต่แรกเลยก็ได้เช่นกัน เอาจริงๆแล้วรายละเอียดแบบเจาะลึกคอมโบของพลองแมลง สามารถพูดถึงกันได้อีกเยอะพอสมควรเลย เพราะว่าคอมโบของพลองแมลงเนี่ยสามารถวนหลายๆคอมโบมาต่อกันได้ หรือจะวน loop คอมโบก็ยังได้ คอมโบส่วนใหญ่ที่กล่าวไปก็สามารถลดทอนขั้นตอนให้เหลือแค่คอมโบสั้นๆก็ได้เช่นกัน เพื่อนๆลองฝึกคอมโบเหล่านี้ตามสถานการณ์ไปก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะผมคิดว่าตอนตัวเกมเต็มออกน่าจะมีคอมโบบางส่วนที่เปลี่ยนไปด้วย เช่นพวกคอมโบกลางอากาศที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ส่วนนี้ก็น่าจะส่งผลให้ในเกมเต็มคอมโบพลองแมลงมีลูกเล่นเยอะขึ้น แต่ยังไงแล้วเราฝึกพื้นฐานจากตัว beta นี้ไปก่อนได้เลยครับ จะได้มีพื้นฐานไว้รอไปต่อยอดอีกทีตอนตัวเกมเต็มออกมา ทั้งหมดในวิดีโอนี้ก็คือข้อมูลเบื้องต้นและคอมโบเบื้องต้นของพลองแมลงจาก Open Beta Test ของ Monster Hunter Wilds ที่ผมใช้อยู่บ่อยๆ โดยหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะพอช่วยเหลือผู้ที่สนใจ อยากจะหัดเล่น Insect Glaive หรือพลองแมลงใน Monster Hunter Wilds ได้บ้าง สุดท้ายนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นประการใด ผมต้องขออภัยผู้ชมทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง มีจุดไหนผิดพลาดก็สามารถคอมเมนต์บอกกล่าวกันไว้ได้เลย เดี๋ยวผมจะคอยปักหมุดคอมเมนต์ที่ออกมาเสริมข้อมูลดีๆไว้ให้ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคอนเทนต์ถัดไป และขอให้ทุกท่านสนุกกับการล่ามอนสเตอร์ครับผม